ครับตามติดชีวิตยายนะครับ กับช่องพังแสงเดือน family นะครับ วันนี้อากาศตอนเช้าๆนะครับก่อนฝนตกนะครับ พามาเบิ่งยายคือเก่าครับ เอากล้วยมาให้ยายกินนะครับ กล้วยเป็นกล้วยแม่แม่ เอฟ ซี หน้าพี่ๆที่มอบให้นะครับขอบคะแนนมาซื้อให้ ก็ยังบ่เหมือนนะครับ ก็ซื้อ เขียวแน่สุกแน่นะครับ กินไปเรื่อยๆครับผม ถ้าซื้อสุกมาเลย อืม ยายกินบ่ทันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่สวนก็เหลืออยู่เชือกเดียวนะครับ คือยายแสงเดือนนะครับ ตาทองคำกับยายมือว่านนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือยายแสงเดือนเชือกหนึ่ง ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบที่เอ็นดูยายขอบคุณแม่แม่พี่พี่น้าน้า เอฟ ซี นะครับ ที่ยังเอ็นดูยายส่งคะแนนมาให้ซื้อกล้วยนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ตอนนี้ก็สวนฮ้างแล้วครับ สวนประเภทที่ไทยก็เป็นสวนฮ้างครับเหลืออยู่ช้างอยู่เชือกเดียวนะครับ สวนฮ้างเลยครับ เขาย้ายหนีหมดแล้ว เหลือยายแสงเดือนเชือกเดียวครับอยู่สวนนี่ครับ ก็มีแต่บ้านฮ้างครับบ้านฮ้าง จักสิอยู่ได้บ่ได้นะครับเด้อ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกการติดตามที่ยังเอ็นดูยายนะครับ สวัสดีครับแล้ว สวัสดีครับ